สวัสดีค่ะอยู่กับ kukku นั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกเช่นเคย กับ patch ที่มีชื่อว่าแรงปรารถนาแห่งอาณาจักรโฮลี่เบอรี่ และในเมื่อ patch มันเป็นชื่อว่าโฮลี่เบอรี่นะคะ เราก็จะมากดกาชาในวันนี้และกาชาที่จะกดในวันนี้เนี่ยพิเศษมากเพราะว่ากาชาในวันนี้นะคะ ที่เราจะกดก็คือกาชาตัวนี้นั่นเองคุกกี้โฮลี่เบอรี่นั่นเองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะกดในวันนี้ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันมีการอัปเดตใน collabo โซนิกด้วยนะ ซึ่ง kukku เนี่ยทำคลิปอัปเดตไปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะ อ่ะ วันนี้เราจะมากดโฮลี่เบอรี่โดยการกดเนี่ยมันมีตัวนี้ทุกคน นี่แสงแห่งแรงปรารถนาการสุ่มห้วงมิติ ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมอยู่นะ ซึ่งเราเนี่ยต้องเก็บสะสมแรงแห่งปรารถนา <laughs> แสงแห่งแรงปรารถนาเนี่ยทำ quest นะคะ เนี่ย quest ตรงนี้นะ นี่ quest ตรงนี้ อ่ะ พอทำ quest ได้แสงแห่งแรงปรารถนามาแล้ว เราก็จะมีโอกาสมาสุ่มนะคะ ตรงนี้ซึ่งมันจะมีการันตีด้วยนะ แต่ว่าต้องสุ่มให้ได้ สองร้อยห้าสิบ ครั้ง นั่นหมายความว่าต้องกด ยี่สิบห้า ครั้ง ซึ่งวันนี้เนี่ยกูกดได้แค่ กูกูกดได้แค่ สิบเอ็ด ครั้ง แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดคือถ้าไม่เติมอ่ะ คิดว่าน่าจะ น่าจะไม่ได้การันตีนะ <laughs> เพราะอันนี้มันเหลืออีก สี่ร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน เห็นไหม มัน มันเหลืออยู่แค่แบบ มันไม่ถึงหมื่นอ่ะ แน่นอนไม่ถึงหมื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไม่เติมอ่ะ มันก็จะไม่ได้การันตีนั่นเอง อ่ะ ถ้าใครอยากได้การันตีก็ต้องเติมเพิ่มนั่นเองนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นตัว Ancient นะ ระดับ Ancient ก็คือหรูสุดเลย แล้วก็ตัวนี้มีชื่อว่า Cookie Holy Berry นะคะ มาดูรายละเอียดอัตราการได้รับในกาชาตู้นี้กันนะ กาชาตู้นี้เนี่ย จะมีโอกาสได้คุกกี้โฮลี่เบอรี่นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือตัว นั้นมีโอกาสได้ตัว ศูนย์จุดสาม และมีโอกาสได้หินวิญญาณที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่มันจะแตกต่างกับการกดกาชาธรรมดา เพราะว่าตู้กาชาน่ะ มันมีโอกาสที่จะได้คุกกี้โฮลี่เบอรี่น่ะ ตัวเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ และหินวิญญาณอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม คือได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรค่าแก่การลุ้นที่นี่ อ่ะ ลุ้นที่ตัวแสงแห่งแรงปรารถนานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมากดที่แสงแห่งแรงปรารถนากันก่อนเลย รอบแรกมาแล้ว ดูสิว่าจะได้ตาปิ๊งปิ๊งไหม วะจะอา ได้ตาแบบนี้แสดงว่าไม่มีตัว epic นะคะทุกคน หมายถึงตัว epic ขึ้นไป นะ ไม่มีตัว epic ขึ้นไป โอ้โหว่าจะขอกด skip ไปเลยนะคะ <laughs> ขอ skip เลยนะคะ ถ้าไม่มีตัว epic เนี่ย ขอไม่ลุ้นแล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้เราจะมากด กาชาตู้นี้ แล้วก็กาชาตู้ธรรมดาด้วยนะคะ จะกดทั้งสองตู้เลย โอ้โห รอบนี้คือไม่มีอะไรเลยดีกว่า โอ้โห โหดมาก อันนี้คือโคตรแย่ นี่เป็นการกดที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยกดมาแล้วอะ ป๊าด อ่ะ กดไปแล้วสองรอบทุกคน ลุ้นต่อ เฮ้ย จะไม่มีปิ๊งปิ๊งให้เราเลยเหรอ อ๋อ ได้ rare rare ไม่พอจริงๆนะ มันต้องขึ้นเป็น epic นะคะ เพราะมันเป็นตัว Ancient เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วทุกคน วิ่งตาปิ๊งปิ๊งมาแล้วจ้า มาดูกันว่าเราได้ตัวอะไร เฮ้ย มีสองตัว ทุกคน เอาแหละใจชื้น เฮ้ย <laughs> จะได้ไหมอะ หินวิญญาณคุกกี้นักเล่นแร่แปรธาตุ หินวิญญาณคุกกี้รสแครอท หินวิญญาณคุกกี้รสคัสตาร์ด มาแล้วค่ะ epic ตัวแรกนะคะ มาดูกันว่ามันคือตัวอะไร โดเอ๋ย นี่มันมะม่วงนี่นะ <laughs> ใช่ป้ามะม่วงป้า อ่ะไม่ใช่มะม่วง อันนี้ปลาหมึก <laughs> อ๋อปลาหมึกไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาหมึก ฉลาม เขาเป็นฉลามไปเรียกว่าปลาหมึก ฉลาม คุกกี้ฉลามเชอร์เบตนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งอัปเดตมาไม่นานนะ หิมะยาคุกกี้กล้าหาญ หิมะยาคุกกี้รสหัวหอม และตัว epic อีกหนึ่งตัวที่เราได้มาคือ คุกกี้รสเห็ดพิษ ไม่มาทุกคนยังไม่ได้ แหมตัว Ancient เนาะทุกคนก็จะบอกว่าแหมมันได้ยากนะ มันไม่ได้ได้กันง่ายๆอยู่แล้ว อ่ะ รอบนี้นะคะมี epic สองตัวแต่ก็ยังไม่ ขอดูอัตราอีกรอบ คือตัวนี้มีโอกาสได้ ศูนย์จุดสาม แต่ตัวอื่นๆ ขอดูตัวอื่นหน่อยนะ อย่างเช่นอีฉลามเชอร์เบตเมื่อกี้ อัตราการได้รับเท่าไหร่ เดี๋ยว ศูนย์จุดศูนย์เก้า อัตราการได้รับตัวเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์เก้า ซึ่ง ดูดิ น้อยกว่า Ancient แต่ฉันกดได้ฉลาม หมายความว่าไง และอีกตัวหนึ่งคืออะไรนะ เห็ดพิษใช่ไหม เห็ดพิษเนี่ย เห็ดพิษ โอ้โห เห็ดพิษนี่คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เหมือนกัน คือ <laughs> ทำไมไม่ใช่ คือ เอาจริงอ่ะ อุกุคิดว่า ศูนย์จุดสาม ของเราอาจจะไม่เท่ากันนึกว่า ศูนย์จุดสาม ของเราไม่เท่ากัน ศูนย์จุดศูนย์เก้า ยังออกเลยอะ ศูนย์จุดสาม ไม่ออก เออ ศูนย์จุดสาม ของเราไม่เท่ากันนะทุกคน อ่ะ กดต่อนะคะ เฮ้ย ไม่มา epic ไม่มาอีกแล้ว ฮ่า อ่ะ เหลืออีกห้าครั้งทุกคน โห ไม่มีตัวไหนมาร่วมเลยอ่ะ ไม่มีตัวไหนมาร่วมเลย เป็นการกดที่กากมากทุกคน ไม่มีตัวเลย ยังอีก ยังไม่มีตัวอีกนะ เฮ้ย อ้าว แต่ตาปิงปิงว่ะ ไม่มีตัวมาด้วยนะ แต่ตาปิงปิงทุกคน มี epic หนึ่งตัว มั่ว ไม่มีพรรคพวกมาร่วมด้วยนะ แต่ก็มี epic นะทุกคน มาดูกันว่า epic ตัวที่ได้ออกมาคือตัวอะไรนะคะ หิมยาคุกกี้กล้าหาญ หิมยาคุกกี้รสอะโวคาโด และนี่คือตัว epic ที่ได้ในรอบนี้นะคะ มา คุกกี้รสนม เชอะ นอกนั้นก็จะเป็นตัวธรรมดาแล้วนะ เพราะว่าเรากด epic ไปแล้ว ได้คุกกี้รสนมมา ซึ่งยังเก็บไม่ครบ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องออกในตอนนี้ปะ ดูแถบด้านล่างนะคะ การสุ่ม ทุกการสุ่มห้วงมิตินะ จะได้ โฮลี่เบอร์รี่หนึ่งตัว แต่ว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้การันตีอยู่แล้วนะ ปริง ว้า ตาปิ๊งปิ๊งมาอีกแล้วจ้า มา หรือดวงจะมาแล้วหรือเปล่า อ่ะ มาแล้วค่ะ epic หนึ่งตัวนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไร ได้เลยไหม ไม่ได้ หิมยังคุกกี้คัสตาร์ด หิมยังคุกกี้โคลเวอร์ คุกกี้รสบีทรูท หิมยังคุกกี้รสอะโวคาโด หิมยังคุกกี้รสคัสตาร์ดรสที่สาม หิมยังคุกกี้รสแครอท หิมยังคุกกี้นักกล้าม และนี่คือตัว epic ที่ได้ในรอบนี้ เอ๊ะ ไม่คุ้นเลยอ๋อ น้องหมึก คุกกี้รสน้ำหมึกนะคะ เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งอัปเดตมาไม่นานนะ คุกกี้รสน้ำหมึก ตอนนั้นได้ยากมาก เพราะว่ามันมีกิจกรรมนะทุกคน แบบต้องเปิดไหอะ จำได้ปะ เออ คุกกี้รสน้ำหมึกนี่ก็เป็นอีกตัวที่ได้ยากนะ ขอดูอัตราหน่อย ศูนย์จุดศูนย์เก้า อีกเช่นกัน แต่ฉันไม่ได้ Holy เห็นไหม บอกแล้ว ศูนย์จุดสาม ของเราไม่เท่ากัน <laughs> Holy ได้ยากมาก อาจจะเป็นเพราะมันเป็นตัว Ancient นะ เขาก็เลยแบบจัดให้แบบได้ยากหน่อยงี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกลิดทุกคนจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะรอบนี้มีพ่อมดมากูขอกดข้ามนะคะ เฮ้ยเราเอาหมดแล้วนะ เฮ้ยหมดแล้วว่ะ เนี่ยเห็นปะ โอ้ต้องกดอีกประมาณสิบสี่ อ่ะต้องกดสิบสี่ครั้ง ซึ่งกดไม่ได้อะ ถ้าไม่เติม <laughs> อ่ะเรากด เดี๋ยวนะ กูกูขอดูหน่อยว่า กูกูได้ได้หินมาบ้างไหม ได้หินมาอยู่นะ เอ้ยมันมีตัวโซนิกด้วยนะ อ้าวมันมีนี่ ตอนแรกกูกูคิดว่ามันไม่ใช่ตัวเว้ย โอ้ต้องขอโทษในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ คือกูกูไม่รู้ว่ามันเป็นตัว เออ มันไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวโซนิก โอ้ มันมีตัวเว้ย โอเค ขออภัยมากๆ ไม่ได้มา ไม่ได้เข้ามาเช็คนะ ถ้าเรามีหินวิญญาณคุกกี้โฮลี่เบอรี่อยู่ที่สาม <laughs> กากมากอะได้สามอ่ะ เดี๋ยวเราจะมากดตรงนี้กันทุกคน นี่ ขอกดที่สุ่มคุกกี้พิเศษแล้วกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีอัตราการได้รับคุกกี้โฮลี่เบอรี่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้น้อยมาก ได้น้อยมากๆ แต่มาดูกันดีกว่าว่าเราจะมีโอกาสได้รับจากกล่องนี้หรือเปล่านะคะ จัดไปรอบแรก อ้าวตาปิงปิงว่ะ แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวแบบไม่ใหม่อ่ะ น่าจะเป็นตัวเก่าๆ เมื่อกี้เรากดแบบนี้เราได้รสนมจำได้ไหม เออ มาดูกันนะคะว่าที่เราได้ตัว อีพิก รอบนี้จะเป็นตัวอะไร มีลางสังหรณ์เหมือนจะเป็นแบบคุกกี้หมาป่าอะไรแบบเนี้ย <laughs> มาดูกันค่ะ อ๋อ ได้เป็นฉลามเชอร์เบตทุกคน อ่ะก็ยังใหม่นิดนึง ยังใหม่หน่อย ตื้อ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 ฉลามเชอร์เบตนะคะ ขอแคปหน้าจอหนึ่ง ปั๊บ เรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยไม่เคยเอามาใช้เลยนะ ฉลามเชอร์เบตอะ ไม่รู้เก่งเปล่า อ่ะ รอบแรกนะคะ กดไปได้ฉลามเชอร์เบตหนึ่งตัว รอบนี้มีพ่อมดมาแล้วกูขอกดข้าม นี่ไงโห พูดถึงหมาป่าหมาป่าก็มา มาดูรอบที่สามกันนะคะ รอบที่สามไม่มีตาปิ๊งปิ๊งนะ โห ขอกดข้ามเลย รอบที่สี่ค่ะ มีไหมอะ ขอปิ๊งปิ๊งหน่อยได้ไหมอะ วิ่ง ไม่วิ่งนะคะ มีแค่แร รอบที่ห้า เฮ้ย ช่วงนี้เขางกกาชาเหรอ หรือไง เขาแบบปรับอัตราหรือเปล่า โอ้โห กดไปห้ารอบแล้วนะ แล้วเดี๋ยวขอมากดตู้นี้บ้างนะคะ เนี่ย มาเปลี่ยนเป็นตู้คุกกี้กระต่ายดวงจันทร์บ้างนะคะ มาดูกันว่าตู้นี้จะได้ไหมนะ เมื่อกี้กดตู้เมื่อกี้ห้ารอบนะ กูก็จะกดตู้นี้ห้ารอบเช่นกันนะคะ รอบแรกไม่ได้อะไรเลยจ้า รอบที่สอง อุ๊ย เหมือนจะดี ปริ้ง มาแล้วตาปิงปิงนะคะ แต่คิดว่าน่าจะได้เป็นกระต่ายอ่ะ เออ <laughs> เพราะว่ามันได้ง่ายมาก จำได้ว่าตอนทำคลิปกดกระต่ายนี่คือได้รอบแรกใช่ไหม ถ้าใครจำไม่ผิด <laughs> ได้ง่ายเกิน อ่ะ หิมยาคุกกี้นางฟ้านะคะ ได้ตัวคุกกี้สตรอเบอรี่มา ซ้ำไม่รู้จะซ้ำยังไงแล้ว หิมยาคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ หิมยาคุกกี้รสหัวหอม หิมยาคุกกี้รสสตรอเบอรี่ คุกกี้พ่อมดเกลียดแกอะ <laughs> หิมยาคุกกี้รสแพนเค้ก และนี่คือตัว epic ที่ได้ในรอบนี้นะคะ ตัวเดียว หนึ่งเดียวตัวนี้ได้คุกกี้รสทับทิม เป็นอีกตัวที่ใช้อยู่นะ เออ ยังเป็นตัวที่ใช้อยู่นะ คุกกี้ทับทิมอะ เรากดไปกี่รอบแล้วอะ อันนี้คือรอบที่สามปะ ลืม เอาตาปิ๊งปิ๊งอีกแล้ว มี epic หนึ่งตัวนะคะ เอ อันนี้รอบที่สามไหม ใช่ปะ จำไม่ได้ทุกคน ถ้ากดเกินก็ไม่เป็นไรหรอก เอาเป็นว่ารอบที่สามแล้วกันนะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่สามจริงหรือเปล่านะ มาแล้วค่ะ ตัว epic มาลุ้นกัน เอ๋ อ๋อ พาเฟ่ คุกกี้รสพาเฟ่ทุกคน นี่ เล่นกีตาร์มาเลย ขอแคปหน้าจอด้วย ปั๊บ อ้าว โดเอ้ย แคปไม่โดนน่ะ คุกกี้พาเฟ่ทำไมทำกับเราแบบนี้ อ่ะ งั้นอันนี้ตีต่างเอาเป็นรอบที่สี่แล้วกันนะ เอามีพ่อมดมาจบ จบกัน และอันนี้คือรอบสุดท้ายทุกคน โห ได้ยากจริง จะเป็นตัวแรกที่กูไม่มีอ่ะ โฮลี่เบอร์รี่เนี่ย เออ มันไม่มาเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ได้หินวิญญาณมาบ้างปะ ไม่ได้เลย หูได้ยากมาก ดูดิ โห ตัวนี้มันโหดเหรอหรือไง คือได้ยากมากๆนะคะ อ่ะแล้วก็ ทุกคนเห็นแล้วว่ามันมีตัวโซนิกด้วยนะ อันนี้ก็วิธีการเล่นนะคะ ก็คือไปเล่นตรงนี้ Green Hill ของโซนิกนั่นเอง ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะได้ริง เห็นไหม เนี่ย มันจะได้เจ้าตัวนี้มานะคะ ริง ซึ่งริงเนี่ยสามารถที่จะสุ่ม แล้วก็มีโอกาสได้หินวิญญาณของตัวโซนิกนั่นเอง ซึ่งถ้าใครได้หินวิญญาณน่ะ ก็จะเอามาสะสมเพื่อที่จะ ประกอบร่างนะ เป็นตัวโซนิกแบบนี้นะคะ ก็น่ารักดี อืม น่ารักดี ตอนนี้เป็นคุกกี้เทล และตัวนั้นเป็นคุกกี้โซนิกใช่ไหม
โอซาชิมาเธอ
เออ ก็ดูน่ารักเนาะ แต่ว่า โห จะมีโอกาสได้ไหมนะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การกดกาชาก็อย่างที่เห็นกันไปนะคะ ว่ากูมากดกาชาให้ดูแล้วเป็นการสุ่มห้วงมิติ แสงแห่งแรงปรารถนานั่นเอง ลุ้นคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ มีความกากมากเลย ออกยากมากๆ ส่วนใครที่ เอ่อ มีพลังเติมนะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับ ไม่ใช่มีโอกาสที่ได้รับแน่นอนนะ เป็นการันตีการได้รับตัวแน่นอนด้วยนะคะ ก็ถ้าใครกดแล้วได้นะ อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะคะ วันนี้อู้หูลาไปก่อน เอาไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Cookie Run Kingdom จะมีอะไรมาอัปเดตกัน อย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบายจ้า